อ้าวเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า แถว ค่ายบางระจันก็จะมีเยาวชนมาฝึกนะครับเพื่อนๆนะครับ ไปกันเลยครับว่า วันนี้รู้สึกว่า ประชาชนนักท่องเที่ยวได้มา แอวตรงนี้หลายนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับใกล้ๆแม่น้ำเนี่ยครับ เนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์ถือว่าคึกคืนครับเหมือนตลาดกินอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ รู้สึกว่าความลมเย็นจะเยอะนะครับแต่มีต้นไม้หลายนะครับนี่ต้นไม้เยอะ เนี่ยชาวสิงห์บุรีก็จะมาแอวแถวๆนี้นะครับเพื่อนๆ
ว่าก็ลงนั่งได้
คุณแม่พี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านที่ บ่ได้โหได้หันบ่มีโอกาสได้มาผมก็จะถ่ายทำ วิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับนั่นก็จะเป็นร้านอาหารนะ ออกไปตั้งริมน้ำบนนะครับ
ว่าลงนั่งได้เลยนะจ๊ะนั่งไม่เต็ม
ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับตอนนี้ทีมงานของเขาก็นำหน้าไปก่อน <laughs> คือเจ้าภาพ คือเจ้าภาพสิงห์บุรีนี่เปิดนำหน้าไปครับ เดี๋ยวเขาไปคงจะหลงทาง <laughs> โอ้ในเพื่อนๆเข้ามาแล้วบอกอดอยากครับมีอาหารการกินครับ มาที่ค่ายบางระจันสมัยนี้ก็คือพกสตางค์มาลาก แอลได้ยังมีความสุขเลยครับเพื่อนๆ
นี่เดี๋ยวช่างภาพต้องเตรียมแล้วนะ ต้อง พาไปไหว้หลวงปู่กับทางคณะก่อน หมายถึงวันจริงไง โอ้ไม่งั้นเดี๋ยวอัพโหลดไม่ผ่านแน่ดูตรงแล้วเนี่ย อัพโหลดไม่ขึ้น
นี่ผมรู้สึกว่าแต่งตัวแบบ แต่งตัวแบบ โบราณนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับแบบโบราณนะครับ ไปเลยครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับปากก้า เนี่ยคุณน้องมันจะแต่งตัวแบบเนี่ยค่ายบางระจันสมัยเก่านะเพื่อนๆเนี่ย ได้แต่งตัวเหมือนแบบสมัยโบราณเลยใช่ไหมอ๋อสมัยบางระจันจะแต่งตัวสวยแบบนี้สีอย่างนี้เลยเลย อ๋อสีน้ำตาลแบบนี้อ๋อคาดด้วย ผ้าอะไรสีดำๆนะเพื่อนๆ
มันหนอนฉันสด
ไปกันเลยครับเพื่อนๆโอ้มีอาหารการกินอะไรมากมายครับ <laughs> นี่อันนี้โซเฟอร์เราครับเพื่อน เดี๋ยวไปดูทีมงานเรา ทีมงานเขาชื่ออย่างกินครับโอ้
ถ่ายรูปน้ำไปแล้ว
ทีมงานของเราซื้ออะไรกินกันแน่
อันนี้เท่าไหร่
อ๋อ
อันนี้สับ
ไปแล้วทีมงานเรา
แบบนี้หมดเลยทำอีกไม่อิ่มเลยฮะ ยังไม่ได้ทำจ้ะช้านาน นานจ้ะ
อ๋อขนมตาลครับขนมตาลครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
นี่แน่
จากบางระจันเลยครับนี่ครับสิงห์บุรีครับสิงห์บุรี
โลแล้วช้าไม่ใส่ไข่เอาไว้ไอใส่ไข่ไว้ถ้าใส่ไข่ไม่ใส่ไข่
ทำกันแบบนี้ครับเพื่อนๆหาดูได้ยากครับ
อันนี้
อ้าวทีมงานเราไปแล้วนะครับตามทีมงานไปเลย เราคงจะบอตัดวิดีโอนะครับเพื่อนๆเอามาพอทีมงานของเขาซื้ออาหารอะไรเอ่ยนะครับเพื่อนๆนี่อาหารเนี่ยนะปลาหวานนะครับปลาโบราณ อ๋อเพื่อนๆนี่ก็นี่สวน พัดลมส้มโอนะครับนี่สวนผลไม้ครับ นี่สวนผลไม้ ส้มโออะไร
นี่ร้านขายขนมหมดไปแล้ว
อ๋อขนมหมดไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขนมหมดไปแล้วนะครับ
หมดไปแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อแม่ค้าคนสวยยังคนงามมันยังอยู่นะครับเพื่อนๆโอ้คนงามเจ้าโอ้แต่งตัวโบราณครับเพื่อนๆนี่ครับหาดูได้ยากแล้วครับถ้าเราบุมาที่บางระจันนะครับ
ใช่คนงานยังอยู่เจ้าค่ะ มาที่บ้านละจันรับรองหาดูได้เลยเจ้าค่ะ
โอ้ จ้าจ้าจ้า เราไปทีมงานจะหนีเราไปแล้วไปกันต่อ
กระจับกระจับเดี๋ยวเราไปใจ
จ้า นี่โอ้โหเพื่อนๆมาแล้วไม่อดอยากแล้วครับมีอาหารการกินอย่างอลังการครับเพื่อนๆ นี่ก็จะ รู้สึกว่า น้องไม้เขาเราจะสั่งซื้ออะไรเอ่ยก็ยังบ่เอาน่าจะเป็นอาหารหวานครับเพื่อนๆโอ้ยน้ำตาลสดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เปิ้นขายน้ำตาลสดนะครับไปพอน้ำตาลสดเป็นจะได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่น้ำตาลสด โอ้โห อ๋อเปิ้นจะใส่กระบอกไม้ครับ ใส่กระบอกไม้ให้เขาได้กินรสชาติของธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวมาเติมฟรีได้อีกรอบนะ เลือกเลยค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีจ้า คุณพี่อ๋อน้ำตาลสดกระบอกไม้ จาก สิงห์บุรี
สิงห์บุรีเจ้าค่ะ ร้านแม่ค้าตาหวาน
แม่ค้าตาหวานโอ้โหแค่มองตาแล้วผมอยากอยู่ที่นี่จังเลยครับ
ละลายเลยไหมคะ
วันนี้ผมไม่กลับภาคเหนือแล้วครับผมจะอยู่ที่สิงห์บุรี อันนี้อำเภออะไรเหรออินบุรีเหรอ อำเภอค่ายบางระจันอ๋อเพื่อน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 ทางบ้านนะในอำเภอค่ายบางระจันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ วันนี้ผมบอกกลับเมืองเหนือแล้วครับ ผมจะอยู่กับแม่ก้านี่ครับ อยู่บางระจันแล้วครับย้ายสำมะโนครัว
ว่าสวัสดียินดีต้อนรับท่านสู่ตลาดไทยย้อน
เดี๋ยวจะให้น้องไม้ไปย้ายสำมะโนครัวก่อนครับ ไปอำเภอไปหนู
รอบสุดท้ายก็จะเกิดขึ้นที่เวทีริมน้ำ
ย้ายบ้านดีกว่า
ท่านใดที่จะรับชมการแสดงรอบสุดท้ายก็สามารถจับจองพื้นที่ได้ยินดีต้อนรับ
เอาไปไปไป
นะครับในส่วนของชาว
เอาเพื่อนเพื่อน
ลพบุรีอำเภอท่าวุ้งและก็ส่วนของอำเภอเมืองด้วยนะครับสู่ตลาดไทยย้อนยุควัดจันทร์วัดโพธิ์ต้นครับเรียนเชิญสายบุญสายยานสายบารมีทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวรอทีมงานครับ เดี๋ยวเราไปบททูครับเดี๋ยวรอทีมงานแป๊บ
ตลาดเปิดหรือไม่ตลาดไม่
ตอนนี้ทีมงานเราก็
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์
ซื้ออาหารอยู่นะครับ
ตั้งแต่เวลา9นาฬิกาถึง 17นาฬิกา